โอ้ยหิวข้าวพ่อใหญ่
อืม
ได้ยังกิน
ทำม่วง
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
บ่เผ็ดเลย
นี่ปลาร้าเหรอ ฮะ
เออ
อือ มันก็เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่า นี่ มีฮอตตอนมันเนี่ย นี่ กินบ่เป็นดอก พิชาชาบูบ่มีบ่
ว้าย
ฮะ
ไปพุ่นร้านตีน้อยพุ่นร้านหมูกระทะพุ่น มีอยู่มีดอก
ข่อยหิวแม่ตอนนี้แม่ นี่แต่ว่าน้องไก่นี่ส่งสิกินได้อยู่ อันนี้อันนี้มันมันคือเลยแต่อันนี้มัน ฮะหนังมันไปใส่มาไง
ได้กินไปแล้ว
อะไร อืม หิวเขา ตอนนี้ก็หอมแท้ กินได้บ่นี่สิบ่ท้องเสียบ่พ่อใหญ่
แต่คือเก่า
ป้าเจ้าก็กินไปแต่แซ่บแท้ ชิมเบิ่งได้เด้อ
ครับ
เหม็นน่ะ คือเหม็นแท้ ฮะเหม็นแท้ อืม
ดีแล้ว
เหม็น อืม
เพิ่มอีกกินเลย น้ำไหล
น้ำตาลออก แล้วก็ได้พ่อใหญ่ อันบ่หิวข้าวแห้งนี่อันบ่กินได้นี่เหม็นก็เหม็น นี่ น้ำได้เด้อ
กินแล้ว กินของกูบนแล้วยังไป